พ่อถมสิเปิดราคาควายสายเพชรอุดร เลือดสายเพชรอุดร ตอนนี้ทับปังแปดริ้วผ่านแล้ว 2 เดือนกว่า แล้วก็อัลตราซาวด์เบิ่งแล้วเรียบร้อยแล้ว หมอก็รับประกันว่าติดท้อง เบิ่งครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ ปากใหญ่ ตาโป ลำโตยาว หนาลึก อ่างดีครับ พีปานหมู ปานแรด ควายแม่นี่ พ่อถมสิเปิดราคาไว้ 350,000 เด้อครับเด้อ เฉพาะแม่ แม่นี่ชื่อว่าแม่กฐิน ลำโตยาว อ่างดี ทับปังแปดริ้วผ่านแล้ว 2 เดือนกว่าแล้ว แล้วอัลตราซาวด์ได้รับประกันให้ ตำหนิบ่มีจักแนวครับ รับประกันตำหนิทุกอย่าง ถ้าใครสนใจนะครับเด้อ ราคาพ่อถมเปิดไว้ 350,000 แล้วกะเบอร์โทรติดต่อนะครับเด้อ 082 062 7390 พิกัดอยู่บ้านศรีสุข อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ เบิ่งให้ดีๆ ครับ เพราะว่าสายเพชรอุดร เนื้อหนังดี หนังหนา ซาใหญ่ ปลายหางกะงาม ขากะใหญ่ ดากเท้ามะนาว ดากเท้าท้ายมะนาวตัด ตามตำรา ตาแต้มแก้มจ้ำ ถ้าสนใจทักมานะครับเด้อ มีอยู่สองเบอร์ เบอร์หนึ่ง 081 050 0667 ครับ